เฮ้ย นี่ แกเป็นใครอะ แกเข้ามาอยู่ในห้องฉันได้ไงอะ ออกไปสิ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นใครอะพี่ดาว ใครก็ไม่รู้มาอยู่ในห้องอะ
เออคุณหนูคะ ขอโทษนะคะพอดีว่าบ้านเก่าของเรากำลังซ่อมอยู่ ฉันก็เลยพาน้องชายของฉันมาอยู่ที่นี่สักพักค่ะ ขอโทษนะคะ
จะมาอยู่บนเตียงแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่ใครให้แกมาเข้ามาในห้องของคุณหนูเนี่ย
เอ้า ก็ห้องนี้เนี่ย ผมยังไม่เคยเข้าเลยไง แล้วใครจะไปรู้หรอว่าเขาเนี่ย จะอยู่ในชุดคลุมอาบน้ำแบบนี้
ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะโทรเรียกตำรวจ ออกไปสิ ฉันบอกให้ออกไปไง
มีอะไรกันนะลูก
พ่อ ก็แม่บ้านที่พ่อพามาสิคะ เขาพาน้องชายเขามาอยู่ในบ้านเรา แถมขึ้นมาอยู่บนเตียงหนูด้วยอะ
อืม พ่อเป็นคนอนุญาตเขาเองลูก
พ่อ
อีกอย่างพี่ดาวเขาก็อยู่บ้านเรามานานพ่อก็เห็นว่าเขาเหมือนคนในครอบครัว น้องชายเขาก็มาอยู่ไม่กี่วัน บ้านเราห้องว่างก็ตั้งเยอะ ไม่เป็นไรหรอกนะ
ใช่ค่ะคุณหนู รบกวนหน่อยนะคะ ต่อไปฉันสัญญานะคะว่าจะไม่ให้น้องชายของฉันมาเหยียบที่ห้องคุณหนูอีก ไป ขอบคุณมากเลยนะ
ดูมันทำหน้าสิพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกลูก แต่งตัวซะ มาล็อกประตูนะ
อยากกิน ผลไม้เนี่ยมันเน่าหมดแล้ว
เอ้า พี่ดาว ผลไม้เน่า แล้วพี่ไม่กลัวเหรอว่าบ้านนี้เขาจะรู้ว่าพี่เนี่ย เอาผลไม้เน่ามาให้เขากินเนี่ย
แกไม่รู้อะไร ผลไม้เน่าอ่ะ มันราคาถูก แค่เราเอาไปปั่น ปั่น ปั่น แล้วก็ปั่น ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่ามันเน่าเฮ้ย
งั้นก็แสดงว่าพี่เนี่ย แค่ทำบัญชีปลอมขึ้นมา แล้วก็ยักยอกเงินเข้าบัญชีตัวเอง พี่นี่โคตรฉลาดเลย
แน่นอน กาแฟมาแล้วค่ะคุณ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อยไหมคะ เดี๋ยวฉันนวดให้คุณ
ดีเลย
ดีขึ้นไหมคะ เอาเจน กลับมาแล้วเหรอคะ
พ่อคะ พ่อกับพี่ดาวห่างๆกันบ้างก็ดีนะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงไม่ควรใกล้กันแบบนี้ พ่อไม่ควรทำแบบนี้เลยนะคะ
เจน พ่อกับพี่ดาวตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน พี่ดาวเขารักพ่อจริง และอีกอย่างน้องชายพี่ดาวก็จะเข้ามาอยู่กับเราที่นี่
พ่อ นี่พ่อเป็นบ้าไปแล้วเหรอคะพ่อ
พี่ดาวเขารักพ่อจริงๆ ไม่ได้หวังสมบัติและไม่ได้หวังรถไม่ได้หวังบ้านไม่ได้หวังอะไรจากพ่อเลย
แล้วเธอหวังอะไรจากพ่อล่ะ หวังที่พ่อแก่ หวังที่พ่อใกล้ตาย นี่พ่อเป็นบ้าไปแล้ว
เจน ไม่เป็นไร
แกว่าไงนะ มันบ้าไปแล้วหรือไง เข้ามานอนในห้องแกเนี่ยนะ นี่ แล้วแกล็อกประตูหรือยัง
ฉันเปลี่ยนที่ซ่อนกุญแจแล้วอะแต่ปัญหาใหญ่ก็คือพ่อฉันนะสิแก จะแต่งงานกับแม่บ้านอะไม่รู้ว่าพ่อเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย จริงดิ
ซี ที่ฉันฝากแกซื้อน้ำหอม My Perfect อะแกอย่าลืมเอามาให้ฉันด้วยนะอ๋อกุญแจห้องฉันซ่อนไว้ที่ใต้เครื่องดูดฝุ่นนะแก
คิว แกแน่ใจนะว่าแผนนี้ของแกจะสำเร็จอะ
พี่จะกลัวทำไม พี่เอาไอ้แก่นั่นอยู่หมัดอยู่แล้ว ส่วนนางนั่นน่ะ พี่ก็ให้ผมจัดการ แค่นี้เอง มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่มาคัดค้าน ที่จะให้พี่กับไอ้แก่นั่นน่ะอยู่ด้วยกันได้
ถึงเวลานั้น บ้านหลังนี้ และเงินสมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของเราสองคนพี่น้อง
ว่าไงจ๊ะ โอ๊ย เฮ้ย
แกคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลย
ลุงมาได้ไงอ่ะ
นี่ คุณมาอยู่บนเตียงเจนได้ไงคะ
ดูเหมือนว่าคนที่ชอบพ่อฉัน จะไม่ใช่พี่ดาวแล้วสิคะ แต่เป็นน้องชายของพี่ดาวแทน
พูดบ้าอะไรเนี่ย ผมเปล่านะพี่ดาว คือผมคิดว่าคุณหนูเจนเขานอนอยู่นี่ผมก็เลยเขา
แกคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกสาวฉันใช่ไหม
คือคุณคะ
พี่ดาว หลายเดือนมานี้พี่ทำบัญชีปลอม ยักยอกเงินในบ้านฉันไปก็ไม่ใช่น้อยเลยนี่ ฉันว่าถึงเวลาแล้วแหละ พี่ดาวจากกินข้าวบ้านฉัน เปลี่ยนไปกินข้าวแดงในคุก
คือคุณ
ก็สองคนเตรียมติดคุกได้เลย ฉันแจ้งตำรวจไว้แล้วไปเถอะลูก
คือคุณคะคือ อีคิว ที่แกบอกว่าแผนของแกจะสำเร็จไง เป็นนี่แหละทีนี้
จะรู้ว่า ทำไมไม่ดูไอ้แก่ให้ดีอ่ะ
พ่อ นี่พ่อมาได้ไงเนี่ย ฉันไม่มีเงินให้พ่อหรอกนะ
คุณ ช่วงนี้พ่อรู้สึกปวดหลังบ่อยๆอะ พ่อ อยากไปให้หมอเขาตรวจดูหน่อยคุณเอาเงินให้พ่อหน่อยได้ไหมลูก
พ่อเขาปวดแบบนี้มา10 กว่าปีแล้วอะพ่อจะไปหาหมอให้เสียเงินทำไม
ตอนนี้ พ่อไม่มีเงินเลยสักบาทแล้วลูก เงินที่ขายบ้าน ขายที่ดินได้ พ่อก็ให้ขุนไปหมดเลย พ่อไม่ได้เก็บไว้เลยสักบาท
เงินแค่นั้นจะไปพออะไรพ่อฮะขนาดฉันลงทุนสร้างโรงงานเนี่ยมันก็ยังไม่พอเลย นี่ฉันต้องไปกู้ธนาคารมาเพิ่มอีกเนี่ย
ขุน ตอนเนี้ย พ่อปวดมากแล้วก็ปวดขึ้นถึงหลัง นั่งแล้วก็ก้มไม่ได้นะลูก พ่ออยากไปตรวจจริงๆ
พ่อจะมาบอกว่าปวดให้ฉันฟังทำไมอ่ะ ฉันไม่ใช่หมอนะพ่อ เอางี้พ่อ เอานี่ไป พ่อเอาขวดพลาสติกพวกนี้ไปขายเงินที่พ่อได้มาเนี่ยก็ไปซื้อยาซะไป ไปสิ เออ แล้วนี่ฉันจะไปคุยกับนักลงทุนคนหนึ่งนะ คนนี้เขาสำคัญกับฉันมาก พ่ออย่าตามมาละ
นี่คุณทำแบบนี้กับพ่อคุณได้ยังไงเนี่ย นี่พ่อแท้ๆของคุณหรือเปล่า
นี่คุณเป็นใครอ่ะยุ่งอะไรด้วย
คุณฟู่ครับ นี่คุณนิวัฒน์ครับ เขามาหานักลงทุนเพื่อร่วมทุนสร้างโรงงานของเขาครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับบังเอิญจังเลยนะครับ
คุณฟู่รู้จักกันด้วยเหรอครับ
นะ คุณคิดว่าผมเนี่ยเวลาว่างมากมีเงินเหลือเฟือมากเลยไง คนอะไรก็พามาหาผมเนี่ย ไม่รู้จักคัดกรองบ้างเลยเหรอ
คุณฟู่ครับคุณฟู่ให้โอกาสผมได้ไหมครับผมผิดไปแล้วครับคือคุณฟู่เป็นคนใจกว้างเป็นคนมีบารมีอ่ะ คือ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ ผมผิดไปแล้วครับ
พอแล้วครับ การลงทุนครั้งนี้เนี่ย พ่อบุญธรรมผม เป็นคนตัดสินใจทั้งหมด จะลงทุนหรือไม่ลงทุนเนี่ย ก็ต้องดูที่พ่อบุญธรรมของผมละ
พ่อบุญธรรม นี่คุณเป็นใครอ่ะ ยุ่งอะไรด้วย
เดี๋ยวก่อนสิคุณ พ่อแม่เนี่ย เป็นผู้มีพระคุณอันใหญ่หลวง คุณตอบแทนทั้งชาติ คุณก็ตอบแทนไม่หมด คุณทำแบบนี้กับพ่อเนี่ย คุณไม่กลัวบาปกรรมบ้างเหรอ
บาปกรรมเหรอ ฮัลโหลไอ้ดัตว่าไง
นายถึงหรือยัง เวลาของคุณฟู่มีค่ามากเลยนะเว้ย กว่าจะนับได้มันยากมาก
เออ ถึงแล้ว อยู่หน้าตึกแล้วเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไป
ฉันก็บอกนายแล้วไง คุณฟู่เซ็นรับให้แล้ว ส่วนที่เหลือนายก็จัดการเอาเองแล้วกัน
เออ กูไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปหรอก ดูจากการแต่งตัวของคุณแล้วเนี่ย น่าจะเป็นคนใหญ่คนโตนะ แต่เรื่องชาวบ้านเนี่ย อย่าเสือกได้ไหม ถ้าคุณสงสารพ่อของผมมากเนี่ย คุณก็เอาพ่อของผมไปเลี้ยงเลยสิ
คุณ แกพูดอย่างนี้ได้ยังไง แกยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
นี่พ่อกล้าตบหน้าผมเหรอ พ่อตบหน้าผมให้คนคนนอกเนี่ยนะ ได้ งั้นต่อไปเนี้ย ผมไม่ใช่ลูกของพ่ออีกต่อไป นี่ไง ลูกของพ่อยืนอยู่นี่แล้วไง พ่อก็เก็บของไว้อยู่กับเขาเลยสิ นี่
คุณ
คุณลุงครับ คุณลุงอยากจะสั่งสอนลูกคุณลุงไหมครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย คุณลุงเป็นพ่อบุญธรรมผมนะครับ
พ่อบุญธรรมครับ ในบัญชีนี้มีเงินอยู่5 ล้าน รหัสเนี่ยมีแต่ผมกับพ่อบุญธรรมที่รู้ เงินนี้พ่อบุญธรรมจะลงทุนหรือไม่ลงทุน หรือจะลงทุนเมื่อไหร่ ก็แล้วแต่พ่อบุญธรรมเลยครับ
พ่อครับ พ่อเอาเงินนั้นให้ผมได้ไหมอะ
เรารู้จักกันเหรอ
พ่อ พ่ออย่าทำแบบนี้สิ ผมเป็นลูกพ่อไง ผมสัญญานะครับว่าต่อไปนี้ผมจะกตัญญูกับพ่อ พ่อเอาเงินนั้นให้ผมได้ไหมอะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกไม่ใช่ลูกฉัน อาฟู่คนเดียวที่เป็นลูกชายของฉัน แกเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ
พ่อครับคือ ผมก็แค่ล้อเล่นเองอะ ยังไงเราสองคนก็เป็นพ่อลูกกันอยู่แล้วนะครับ แล้วพ่อจะมาจริงจังทำไมอะกับคำพูดตอนที่ผมโกรธอะ พ่อรู้ไหมว่าตอนนี้พนักงานอีก10 กว่าคนน่ะ กำลังรอเงินเดือนจากผมอยู่อะ พ่อคงไม่อยากเห็นผมหมดตัวใช่ไหมครับ
โอ้ย โอ้ยฉันปวดเอวอีกแล้ว
พ่อเดี๋ยวผมพาพ่อไปหาหมอนะ พ่อมาเดี๋ยวฉันแบกพ่อเอง ค่อยๆเดินนะพ่อ
วิธีของพี่ฟู่เนี่ย ไม่เลวเลยนะครับ
การช่วยเหลือคนเนี่ย อาจจะดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่มันสามารถทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นได้อีกเยอะเลยนะ คุณหลิวครับนี่เราก็ทำธุรกิจกันมาตั้งหลายปีแล้ว คุณหลิวให้เวลาผมอีกสัก2 เดือนได้ไหมครับ เดือนนี้ผมอยากจะจ่ายเงินเดือนพนักงานผมก่อนนะครับ
โอเค ฉันให้เวลาคุณอีก2 เดือนนะ แต่ถ้าถึงเวลาแล้วยังไม่มีเงิน คุณก็รู้นะ ว่าฉันไม่อยากพูดละ
ขอบคุณมากเลยครับคุณหลิว คุณผู้ครับคุณผู้ รถขายได้ยังนะ
ไม่ต้องขายรถแล้วครับคุณดูสิครับว่าใครมา
สวัสดีครับพ่อบุญธรรม
แกยังจำพ่อบุญธรรมคนนี้ได้
สวัสดีครับคุณฟู่
บริษัทเกิดเรื่องใหญ่โตขนาดนี้แกไม่คิดจะโทรหาพ่อสักหน่อย
ผมเอาบัตรมาคืนคุณแล้วนะ บัตรเนี้ย มีเงินอยู่5 ล้าน
พ่อรับประกัน ในบัตรนี้มีเงินอยู่5 ล้านเต็มจำนวน
ตอนที่ผมให้คุณเนี่ย มันไม่มีเงินนะครับ
ผมรู้แล้วครับ
คุณไม่เกลียดผมเหรอครับ
เกลียดคุณ ผมจะเกลียดคุณทำไมครับ ผมต้องขอบคุณคุณด้วยซ้ำ
ตอนนี้ขุนมันดีต่อพ่อมากเลย หาเสื้อผ้าดีๆให้ใส่พาไปกินอาหารดีๆพาไปรักษาโรคปวดหลังปวดไหล่เดี๋ยวนี้พ่อไม่เป็นไรเลย ตอนเนี้ยอยู่ห่างหน่อยเดียวมันก็โทรตามโทรจิกจนพ่อนี่เบื่อแล้วเริ่มเบื่อมากเลยตอนนี้
ก็คือตั้งแต่ผมได้รู้จักคำว่าการกตัญญูต่อพ่อแม่เนี่ย มันก็ทำให้การงานของผมดีขึ้น คนที่ร่วมลงทุนเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เส้นทางธุรกิจของผมก็กว้างขวางขึ้นครับ คุณทำให้ผมได้รู้ว่าการกตัญญูต่อพ่อแม่เนี่ยเป็นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนเราเลยนะ ตั้งแต่ผมเป็นพ่อคน มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าการที่จะเลี้ยงลูกคนหนึ่งโตมาให้ได้ดีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันก็ทำให้ผมเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อมากขึ้น เพราะคุณน่ะ ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ ขอบคุณมากนะครับพี่